สุดยอด สุดยอด
<laughs> โอ้ เอาน้ำล้างครกใส่เลย โอ้โห น้ำเยอะไปมั้ง
ลุงเนตรพาลุย ลุงเนตรพาลุย ลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ลุงเนตรกับป้านาง จะมาทำเมนูเร่งด่วน เมนูเกี่ยวกับหนูๆ อีกแล้วครับ เมนูหนู ป้านาง เมนูหยัง
ผัดเผ็ดหนู
ผัดเผ็ดหนู ผัดเผ็ดหนูนาที่ลุงเนตรไปหาได้มานะครับ แต่ลุงเนตรไม่เอาตัวใหญ่ ลุงเนตรเอาตัวเล็ก นี่นี่ตัวเล็ก เดี๋ยวถ่ายดูใกล้ๆ เนาะ วันนี้เร่งด่วนเลย เริ่มทำเมนูก็กี่โมงน่ะ
เกือบจะทุ่มละ
เกือบ 1 ทุ่มละ ทำเสร็จก็จะลงเลยครับ อาจจะดึกหน่อยนะ นี่ครับวัตถุดิบ ให้ป้านางแนะนำมีอะไรบ้างป้านาง พริกป่น
พริกป่น
เอาอะไรอีก
ตะไคร้ หอมขาว หอมแดง รากผักชี
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด ข่า
ข่า หอม ผัดเผ็ดสูตรป้านาง แล้วอะไรบ้างนู่นน่ะ ที่วางๆ น่ะ มีอีกหลายอย่างเลยนะ
ใบกะเพรา ใบยี่หร่า
ใบยี่หร่า ใบจัน
ลูกโดด
ฮะ
ลูกโดด
ลูกโดด ป้านางใช้พริกอะไร
พริกกะเหรี่ยง
พริกกะเหรี่ยงหรือพริกนรก
พริกนรก
เออ แล้วก็หนูเนาะ หนูใช้กี่ตัวน่ะ สี่ตัว
หนูสี่
หนูสี่ตัว แล้วอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อันนี้อะไร
อันนี้น้ำยา
ปูแหงน ปูแหงน <laughs> แก้เจ็บหลังเจ็บเอว ไปทำกันเลยครับ ป้านางตำพริกครับ เอา สูตรป้านาง สูตรป้านางวันนี้ ลุงเนตรไม่ยุ่ง <laughs> วันนี้วันพระเนาะ ทำเมนูก็ดึกหน่อย เพราะว่าต่างคนต่างไม่ว่าง ป้านางก็ออกไปข้างนอกกำลังกลับมาเนี่ย ถ้าไม่ทำก็ไม่มีอะไรให้เพื่อนๆ ได้รับชมกัน ลุงเนตรก็คิดถึงเนาะ ก็จะเหงา ก็รับชมเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรกับป้านางด้วยนะครับ
เอาที่ตำยากๆ ใส่ก่อน
เอาสูตรป้านาง สูตรป้านาง เอาป้านางว่าวันนี้ <laughs> จะตำแบบไหนก็ทำเลย ขอให้อร่อยอย่างเดียว
อร่อยแน่
<laughs> แต่ตอนเนี้ย ปูแหงนลุงเนตรหมดลึ่งอะ ไม่เหลือติดขวดเลยครับ หมดลึ่งละ <laughs> หมดตั้งแต่กินจุจิ้นหมดตะวานเนี่ยครับ จุจิ้นหรือว่าออล่อจิ้น หมดลึ่งแล้วครับ ลุงเนตรไปซื้อร้านก็ไม่ขาย <laughs> ร้านเขาไม่ขายให้ลุงเนตร เดี๋ยวลุงเนตรจะยอกน้ำมีฟองกับป้านางนี่สักบึกสองบึกเอาละ ผัดเผ็ดหนู ป้านางบอกผัดเผ็ดหนู ตอนนี้หนูก็หายากเนาะฝนมันตก กำลังหยุดเนี่ยฝนกำลังหยุดวันเนี้ย วันพระเนี่ย แล้วก็ ลุงเนตรยังไม่ได้ออกไปหาดักหนูเลยพรุ่งนี้ก็ไม่รู้จะไปไหนเนี่ย คิดว่าจะไปหาปลาไหลนะพรุ่งนี้นะจะได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ เพราะว่าฝนมันตกเนาะน้ำก็ขุ่นจะมองเห็นรูหรือเปล่า ใส่พริกเยอะไหมปะนะโอ้ใส่เลยใส่เลย
เอาแถม
ของป่ามันต้องใส่หนักๆหน่อย แล้วก็เพราะว่าเขาใส่ลูกโดดเนาะ ลูกโดดใส่เยอะเลยนะปะนางใส่วันเนี้ย ผัดเผ็ดปะนางบอกว่าต้องใส่ลูกโดด <laughs>
พริกนรกเลยนะ
เอา พริกนรกครับพริกนรก เดี๋ยวมาชิมด้วยกันว่าจะแซ่บอย่างที่ ปะนางบอกหรือเปล่าสมคำล่ำลือไหม ทำไมแซ่บก็ฮะเข้าปากโคนะ <laughs> รู้ในพูดเล่นนะปะนางเนี่ยทำกับข้าวอร่อยครับเพราะว่าแกหนักผงลำ <laughs> ผงลำใส่เยอะอร่อยเยอะ ตำพริกให้ละเอียดหน่อย เอาก้าปะนางเหลวแล้วก้า เหลวละเนาะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ปะนางบอกอีกแป๊บนึงว่ะ ลุงเนตรนี่ชอบตำมะโลกกกากนะไม่ต้องละเอียดมากพริกนะ
หอมแดง
โอ้หอมแดงยังไม่ได้ใส่เลยนี่
มันจะแสบตา
อ๋อหอมแดงต้องใส่สุดท้ายครับเพราะว่าถ้าใส่ก่อนมันจะแสบตาปะนางบอก เอาดูปะนางตำพริกเหมือนจะไม่แหลกไว้นะแต่ก็แหลก สงสัยมันจางผู้แง่นะ ยอกแหลกบุกแล้วก็
หลายโบกแล้วฉลองวันถูกหวยกิน
ใครถูกหวยหมอปะนางถูกหวย
ถูกหวยกิน
อ๋อนึกว่าปะนางถูกหวย <laughs> ไม่มีครับ เขาเอาไปกินแล้วหายแซบ <laughs> เหี้ยวครับวันนี้ลุงเนตรเหี้ยว หวยก็ไม่ถูก เลยกินผัดเผ็ดหนูดีกว่า อันนี้แน่นอนแน่นอน ไม่ผิดหวัง เอาละเอาละ แหลกละเนาะ ลุงเนตรลาบหนูนะครับลาบหนูก่อนสับหนูให้มันละเอียด หนู4ตัว ตอนนี้กำลังสับได้2ตัวเอง ลงคลิปดึกหน่อยครับวันนี้ดึกหน่อยเนาะ เพราะว่าลุงเนตรก็ไม่ว่างเลยปนาก็ไม่ว่าง ลาบหนูลาบหนูวันนี้จะให้ปนางโชว์ฝีมือ <laughs> ผัดเผ็ดผัดเผ็ด เอาแล้วครับละเอียดแล้ว สับจนละเอียดเลย ตัวเล็กเนี่ยกระดูกมันอ่อนนะครับลุงเน่ชอบกินตัวเล็กๆอ่ะตัวใหญ่ลุงเน่ไม่ชอบกินหรอก กระดูกมันแข็ง ถ้าจะเอามาผัดเผ็ดเนี่ยลุงเน่ต้อง เลาะเอาแต่เนื้อมัน กระดูกไม่เอาตัวใหญ่กระดูกมันแข็งครับสับยากแต่ตัวเล็กๆเนี่ยสับทั้งกระดูกเลย ละเอียดหมดนะครับเนี่ย เนื้อสดๆเนื้อสดๆลุงเนตรเอาแช่ช่องฟิตไว้นะครับแช่ช่องฟิตตู้เย็นไว้ เดี๋ยวนี้หายากละหากินยากละ เอา เริ่มทำกันเลยครับ ดึกแล้วดึกแล้วหิวข้าว ป้านางจะใส่น้ำนิดหน่อยโอ้ยเอาน้ำล้างโคกใส่เลย โอ้โหน้ำเยอะไปมั้ง ป้านางจะรวนเนื้อก่อนรวนเนื้อ รวนเนื้อ สูตรปะนางเนี่ยสูตรลุงเนตรเนี่ยต้องรวนเนื้อก่อนนะครับ รวนเนื้อให้มันสุก รวนให้มันแห้งเลย นั่น เดือดแล้วเดือดแล้ว ปะนางปรุงรสเลยนะ
ปรุงรสเลย
ปะนางจะปรุงรสเลยครับใส่ผงนัวลงไป ผงลำนั่นแหละครับ ปะนางใส่2 ช้อน ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จ
อร่อย ช้อนเดียว
ช้อนเดียวแต่ช้อนใหญ่เลยครับ
<laughs> ใส่เยอะอร่อยเยอะ
สูตรปะนางสูตรปะนางเอา รวนเนื้อให้สุกก่อน แล้วเราค่อยเอามาผัดเผ็ด
หอมหอม หอมละ
หอมละกะ เอา รอให้มันสุกเต้ๆเนาะ
รอมันสุกก่อน
ให้น้ำแห้งเลย
โอ้แห้ง
โอ้แห้งแล้วแห้งแล้ว ปะนางฉีกใบมะกรูดใส่ตัวเนาะเอาใบมะกรูดใส่ด้วยครับ มันจะได้หอมขึ้นอีกนิด นี่สูตรปะนาง สูตรอาหารเนี่ยใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับมันไม่จำกัดสูตรเนาะ ใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นอะ อร่อยใครอร่อยมัน โอ้เกือบแห้งแล้วเกือบแห้งแล้ว โอ้น่ากินมากน่ากินมาก หอมฉุยเลยครับ <laughs> แบบนี้มันต้องล้างคอกับผู้แงนผู้แงนไม่เหลือสักนิดเลยหมดลึง <laughs> ไม่ได้ไปซื้อครับ โอ้ยน่ากินมากน่ากินมาก
แห้งละ
แห้งแล้วแห้งแล้วแห้งแล้ว สุกหรือยังนี่เนื้อ
สุกแล้ว
สุกแล้ว
สุกละ
เอายัง
เอาละ
เอาเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปทำแบบไหน
เอาพักไว้ก่อน
เอาขั้นตอนต่อไปครับ ใส่น้ำมันใส่น้ำมัน เริ่มผัดกันเลยเริ่มผัดกันเลย น้ำมันร้อนนิดนึงเนาะ กระทะเนี่ย ปะนางล้างก็ไม่ล้างนะ
จะได้หอมหอม
<laughs> ปะนางบอกมันหอมดี เอาละ อะไรนะ
เทียม
กระเทียม กระเทียมนี่ใส่เพื่อ ให้มันหอมเนาะค่าน้ำมัน
มันหอมค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันสูตรปะนางสูตรปะนาง หอมจริงๆครับหอมจริงๆเนี่ยเมนูบ้านๆเราเมนูบ้านนอกเราก็แบบนี้ครับ ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นชอบกินแบบไหนก็ ทำไปแบบนั้นเลยเอาพริกลง
พริกลงเลย
โอ้หอมจริงๆ แบบนี้กินกับข้าวสวยเนาะ อร่อยเลย ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดหนูนา สูตรป้านาง โอ้ย มันหอมขนาดนั้น หอมจังเนาะ หอมจริงๆ หอมจริงๆ น่ากินครับ น่ากิน แต่ป้านางเนี่ยจะเน้นเผ็ดหน่อยนะ ลุงเนตรกับป้านางเนี่ยชอบกินเผ็ด ยิ่งเป็นของป่าของอะไรเนี่ย ต้องใส่พริกเยอะเลยแหละ หอม หอม หอมพริกขั่ว เอา ฉุน ฉุนจริงๆ ใส่เนื้อลงไปเลย เนื้อที่เรารวนไว้ครับ โอ้โห ดู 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 มา มา เดี๋ยวมากินด้วยกันนะครับ ลุงเนตรนี่เตรียมข้าวหุงไว้แล้ว ข้าวหุงหรือว่าข้าวสวยนั่นแหละ ลูกโดดใส่ตอนไหนนะ
ใส่เลย
โอ้ย ฉุนครับฉุน เอาใส่ลูกโดดลงไปเลย เพิ่มความเผ็ด เพิ่มความเผ็ด ไม่อร่อยมันรู้ไป โอ้ย ฉุน ปรุงรส ปรุงรส ซีอิ๊วขาว ปรุงรสตามชอบใจนั่นแหละ ใครชอบแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นเนาะ ระวังเค็มนะ เค็มมันออกไม่ได้ <laughs> ฉุน <laughs> ฉุน น้ำมันหอย นิดหน่อย ฉุน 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 โอ้ย อยากให้เพื่อนๆ แล้วก็ FC มาอยู่ข้างๆ กระทะตอนผัดนี่จังเลย มันหอมจริงๆ นะครับ ทั้งหอมทั้งฉุน น่ากินมาก น่ากินมาก เนี่ย ป้านางบอกว่าผัดเผ็ดสูตรเนี้ยมันอร่อยดี ไม่เหมือนสูตรอื่น ป้านางไม่เน้นเครื่องเยอะเนาะ ไม่เน้นผักเยอะ
ไม่เน้นผักเยอะ
เอา นี่ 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 สูตรป้านาง เรียบร้อย เรียบร้อย
เลย
ขั้นตอนสุดท้าย ใส่เลย ผักที่เราเตรียมไว้นะครับ ใบจัน ใบกะเพรา โอ้โห สุดยอด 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 เดี๋ยวมาชิมด้วยกันนะครับ เกือบเสร็จแล้ว เกือบเสร็จแล้ว ผัดเผ็ดหนูนา สูตรป้านาง สุกยังป้านาง สุกยัง
ได้ละ
ใช้ได้ยัง ผัดแค่ผักมันสลบพอละเนาะ โอ้ หอมฉุย หอมฉุย เอาละ แบบนี้มันต้องย่อผู้แงน เสียดายไม่มีผู้แงนมีกับน้ำมีฟองของปะนาง เอา
เรียบร้อยเรียบร้อย
หอมหอม มาตักใส่จาน ตักใส่จานตักใส่จาน ฉุนมากฉุนมาก <coughs> หิวแล้วสิหิวแล้วสิ
เฮ้ย
ฉุนฉุนตักใส่จานตักใส่จาน โอ้ เอาละเอาละเอาละไปเดี๋ยวชิมด้วยกันครับ นี่ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมด้วยกันว่ามันจะอร่อยขนาดไหนเนาะ สูตรปะนางสูตรปะนาง มาชิมด้วยกันโอ้ยฉุนครับ เป็นหวัดเลยนี่ น่ากินมากน่ากินมาก เดี๋ยวเราชิมดูก่อนโอ้สักโบก่อนเนาะ ดับคาวดับคาววันนี้น้ำมีฟองน้ำมีฟอง ไม่ขา โอ้ ถ้ามีมะเขือพวงมะนะเนี่ย
แอบแอบ แอบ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 
มะโดน โอ้อร่อยจริงอร่อยจริง อร่อยจริงเดี๋ยว ลูกโดดลูกโดด ชิมให้ดูชิมให้ดูนี่ มีลูกโดดด้วยลุงเน่ชอบลูกโดดนะ
เยี่ยม
เอาละ
เยี่ยมมาก
ลุงเน่ลาดข้าวละ
อร่อย โหดสุดยอดเลย
เฮ้ ลุงเน่ลาดข้าวแล้วครับ หมูเหมาะเหมาะลำ โอ้สูตรนี้ก็ท่า นี่ โอ้ วางนั่นก่อน นี่ครับของจริง
สุดยอดสุดยอดความโหด
เผ็ด เอาหูน้ำตาไหลเลย ลูกโดดด้วยลูกโดดเผ็ดจริงๆ กับข้าวหุงข้าวหุง มักแต่แป๊ะลำเนาะ
ลำกะลำเพชรกับเพชร
<laughs> นี่ครับผัดเผ็ดหนูนา สูตรปะนาง สุดยอดเลยกินกับข้าวหุงนะวันนี้ลุงเนตรพักกุ้งแหงนครับจิบน้ำมีฟองของปะนางไปนิดนึง <laughs> ดับคาว
อืม
เดี๋ยวลุงเนตรกินข้าวก่อนแล้วก็จะตัดคลิปลงดึกแล้ว ลุงเนตรปิดคลิปนะครับ วันนี้ก็เราคนกับปะนาง เป็นวันพักเนาะ ไม่ได้ไปไหนก็เลยมาทำเมนู ผัดเผ็ดหนูเผ็ดมากเผ็ดสมชื่อ ลูกโดดด้วย
ผัดเผ็ดเผ็ดจริงๆ
ผัดเผ็ดผัดเผ็ด ครับก็ฝากติดตามรับชมและให้กำลังใจลุงเนตรกับป้านางด้วยนะครับ เพราะว่าไม่มีคลิปอะไรให้ดูวันนี้ก็เลยทำเมนูหนูๆขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตร
หนู
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรกับป้านางลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยพรุ่งนี้ลุงเนตรจะไปหาปลาไหลได้ไม่ได้ไม่รู้วันนี้ไม่ได้ตำน้ำพริก ผัดเผ็ดผัดเผ็ดโอ้สุดยอดเลยเผ็ดจริงๆ
ผัดเผ็ด ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดจริงๆ
เผ็ดจริงๆเนี่ยครับกับข้าวหุงเนี่ย
เผ็ดสมชื่อ
สุดยอด สุดยอดจริงๆนะ
ยอดสุดยอด
<laughs> ปนางแหงนะลุงเนตรตรงนี้เบาๆข้าวโอ้ลำเด็ด ลำเด็ดแต่ โดด อร่อยอร่อย
สุดยอด